สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทางบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ จะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับเครื่องพ่นละอองฝอยสะพายหลังระบบโรตารี่คอมเพรสเซอร์นะครับที่ชื่อว่า SUPER ROTARY นะครับก็คือเครื่องตัวนี้นี่เองครับผม ครับผมเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ โดยที่เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องพ่นที่ใช้ระบบโรตารี่คอมเพรสเซอร์ในการทำงานนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นโรตารี่คอมเพรสเซอร์นะครับครับผมเครื่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องที่ นิยมใช้ในหน่วยงานราชการครับ อบต อบจ เทศบาลกรมควบคุมโรคกรมอนามัย กองสาธารณสุขนะครับ ก็หลายหน่วยงานก็ นิยมใช้เครื่องตัวนี้นะครับ หรือบางหน่วยงานก็มีใช้อยู่นะครับครับ เครื่องตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องที่นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ใช้สำหรับพ่นกำจัดยุงแมลง แมลงบินแมลงคานแมลงสาบ ควบคุมไข้เลือดออก ควบคุมโรคระบาด รวมถึงสามารถพ่นเพื่อฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสมือเท้าปาก อาร์ เอส วี ซาเมอร์ได้นะครับ โดยที่เครื่องตัวนี้นะครับเป็นถือว่าเป็นเครื่องอเนกประสงค์เลยนะครับ สามารถพ่นกำจัดยุงแมลงก็ได้ หรือว่าสามารถพ่นเพื่อฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสก็ได้นะครับ ครับผมเครื่องตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องที่มีความแข็งแรงทนทานครับ สามารถใช้งานได้ นานหลายปีเลยนะครับ โดยที่เรามีเอกสาร รับรองจาก กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับว่า ค่าละอองฝอยต่ำกว่า สามสิบ ไมครอนนะครับ ซึ่งเป็นค่าที่ทางองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดนะครับ ว่ามีขนาดละอองที่ เหมาะสมสำหรับกำจัดยุงและแมลงนะครับ ครับผมเครื่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องที่ใช้ระบบละอองฝอยละเอียดนะครับ โดยที่การใช้งานจะเป็นการดึงนะครับ ดึงตัวนี้ ดึงเพื่อทำการสตาร์ทติดเครื่องนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแท้งใส่น้ำยาฆ่าแมลงหรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแท้งใส่น้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่สตาร์ทเครื่องยนต์ของตัวเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สองแรงม้านะครับ โดยที่วิธีการใช้งานผสมน้ำยา อยู่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเราจะต้องผสม auto lube ด้วยนะครับ อ่าครับผม วิธีการใช้งานเราก็กดปุ่มตรงนี้ครับ เพื่อทำการยิงออกไปเนี่ยครับละอองฝอยก็จะพ่นไปนะครับ ครับผมวิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฟิลเตอร์เอาไว้กรองสกปรกไม่ให้เข้าตัวเครื่องนะครับ ครับผม ส่วนด้านหลังก็จะมีสายสะพายให้สองเส้นนะครับ ครับผม เครื่องตัวนี้ก็นำเข้าและจัดจำหน่ายในประเทศไทย โดยบริษัท ENRICH FOGGER นะครับ เครื่องพ่นละอองฝอย SUPER ROTARY นะครับสำหรับหน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชนท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสั่งซื้อได้ที่บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ โทร ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า ไลน์ at sign ENRICH FOGGER เว็บไซต์ enrich fogger dot com นะครับ บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ